มาเสวยพระกยาหารกลางวันบริเวณหน้าสถานีรถไฟหลังสวน
ล่องเรือเมื่อลมพริ้วโชยมา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ มาเจอ ท่านอาจารย์ประชาดึงส่วนมานั่งกินน้ำชา คุยไปคุยมาก็ ต้องเอาเรื่องสถานีรถไฟหลังสวน <laughs> นะครับ มาฝาก กับเรื่องราวดีๆแลหลังสวนกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังจากท่านอาจารย์ประชาดึงส่วนนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ดีใจนะ ที่มาเจอน้อง ก็ มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับหลังสวนเมืองโบราณ วันนี้สวนกันที่สถานีรถไฟก็เลยนึกถึงเรื่องของรถไฟสายใต้ ปี 2453 ในรัชกาลที่ 5 ได้เปิดทางรถไฟสายใต้ แล้วก็พอมาถึง 2456 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ในยุคของหม่อมเจ้าประสบประสงค์ เป็นผู้ว่าราชการเมืองหลังสวน ได้มีโอกาสรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้แวะมาที่สถานี รถไฟหลังสวน โดยรถไฟพระที่นั่ง มาเสวยพระกยาหารกลางวันบริเวณหน้าสถานีรถไฟหลังสวน เป็นระยะเวลาร่วม2 ชั่วโมง ซึ่งมีข้าราชการพ่อค้า ประชาชนนักเรียนโดยเฉพาะลูกเสือ ได้มาเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งใน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหน้าเสือแก่คณะลูกเสือทุกคน ที่ได้ทราบข่าวนะตอนนี้ลูก หน้าเสือพระราชทานนี่ น่าจะอยู่ที่ทายาทของท่านปลัดไสวกองสุวรรณ พ่อของ น้องพรร้านขนมจีนเจ๊ตู่นะก็ไป สอบถามดูนะ ตอนนี้ยังไม่เคยไปหาเลยนี่เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆ ขอฝากไว้นะสำหรับวันนี้ โอกาสหน้าถ้าเจอกันอีกก็คงจะมีเรื่องราว ของหลังสวนเมืองโบราณให้ฟังอีกนะครับขอบคุณครับ
นะครับก็ได้ ฟังไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่องราวของสถานีหลังสวน นี่ นะครับ ท่านอาจารย์ประชาดึงสุวรรณนี่ถือว่าเป็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องของ เมืองหลังสวนเลยนะครับอยู่ใน วงการเรือยาวหลังสวน มานานนับหลายปีทีเดียวและก็เรื่องราวหลากหลายที่หลังสวนเป็นเหมือนตำราเล่มหนึ่งของหลังสวนเลยนะครับถ้าใคร อยากจะรู้เรื่องราวเหล่านี้ ต้อง ให้อาจารย์ประชาเป็นผู้บอกเล่าเป็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องนะครับวันนี้ก็ได้ฟังไปแล้วก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่เอามาเป็นช่วงสั้นๆนะครับเป็นตอนสั้นๆในวันที่มากินน้ำชากัน <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ พี่ผมนี่